สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันทีวีเรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจครับวันนี้เรามาในโหมดของวอลเลย์บอลกันบ้างนะครับมีการแข่งขันในรอบสี่ทีมท้ายซึ่งดูเดือดมากนะครับแฟนๆเต็มสนามเลยนะครับทั้งๆที่แข่ง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะวันนี้แฟนเข้าไปเร็วครับถ้าวันหยุดไม่พลาดที่จะเข้ามาติดตามรับชมนะฮะสุดยอดจริงๆสำหรับแฟนวอลเลย์บอลไทยเดี๋ยววันนี้เราสรุปคู่ของญี่ปุ่นด้วยนะฮะแต่เราคุยเรื่องของประธาน FIVB กันดีกว่านะก่อนนี้เราพูดถึงเรื่องของ ซี อี โอ ของวอลเลย์บอลเวิลด์นะครับรอบนี้ประธานเลยนะฮะประธานฟาบิโอ อาเซเวโดนะครับเขาก็เข้ามาชมวอลเลย์บอลไทยก่อนหน้านี้นะครับหลายต่อหลายเกมด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าประทับอกประทับใจนะฮะได้เห็นกับตาแล้วว่าแฟนวอลเลย์บอลไทยเป็นยังไงนะครับทั้งการจัดเตรียมงานมัดคงมัดคอตนะฮะทุกอย่างเป็นระบบดีมากนะทำกันเป็นทีมแล้วก็สร้างความประทับอกประทับใจจากนักวอลเลย์บอลยันฝ่ายบริหารของ FIVB นะครับถึงขนาดที่ฟาบิโอ อาเซเวโดประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติของ FIVB ครับชมไทยว่าเป็นเจ้าภาพที่ดีที่สุดเท่าที่เคยจัดมาเลยเขามองว่า สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นศึกชิงแชมป์โลกฝ่ายหญิงที่ดีที่สุดเท่าที่เคยจัดแบบนี้ก็เท่ากับว่า number one นะฮะดังนั้นเขาขอแสดงความยินดีกับแฟนๆชาวไทยด้วยไม่เพียงแค่ปีหน้าเท่านั้นที่จะมีโอกาสจัดรายการใหญ่ๆของ FIVB นะครับประเทศไทยอาจจะได้จัดรายการอื่นๆของ FIVB บ่อยขึ้นทั้งวอลเลย์บอลรุ่นเยาวชนหรือวอลเลย์บอลชายหาดเรียกได้ว่าดูกันอย่างพรั่งพรูแน่นอนซึ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่เราอยากให้มีการจัดการแข่งขันไม่สุดก็คือวอลเลย์บอลชายอันนี้ต้องรอลุ้นกันแต่อย่างน้อยสิ่งที่เราชื่นอกชื่นใจวันนี้เกิดขึ้นแล้วนะฮะนั่นก็คือ FIVB ยกให้เราจัดดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยทีเดียวนะครับนี่มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากแล้วเราทำสำเร็จนะครับผมเคยบอกไปแล้วว่ามีสิ่งเดียวเท่านั้นที่เราจะทำแล้วเอาชนะใจพวกเขาได้ก็คือแฟนๆเพราะก่อนหน้านี้การเตรียมการเรื่องต่างๆเรามาด้วยความดราม่านะครับฝั่งต่างประเทศนะเช่นตุรกีเขาก็ดูแคลนมาว่าสนามก็เล็กดูแล้วไม่พร้อมทำไมถึงต้องเลือกไทยเนี่ยแต่เมื่อเจอนะฮะแฟนๆวอลเลย์บอลไทยสร้างความตื่นตาตื่นใจให้พวกเขาได้เห็นก็กลายเป็นที่ยอมรับแม้กระทั่งตุรกีก็มีการพูดถึงแม้ว่าอาจจะมีฝั่งที่ยังพูดไม่ดีอยู่ในทุกๆเกมนะฮะคือบอกไปแล้วว่าตุรกีมักจะมีปัญหาอ่าอย่างเช่นการต้อนรับของเราแรกๆเขาก็ว่าเราประจบประแจงหลังๆคืออ่ะโอเคเริ่มเบาบางลงไปแล้วล่าสุดในโค้ชตุรกีเหมือนกันโค้ชตุรกีก็บอกว่าสามสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดในประเทศไทยนะอย่างแรกเลยคือเป็นแฟนชาวไทยเขาพูดไม่ถูกเลยสุดยอดมากนะโค้ชเดเนียลนะอย่างที่สองคือนวดแผนไทยดีมากๆเลยอย่างที่สามคือวัดเขาได้เห็นบรรยากาศความสวยงามซึ่งเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์เรื่องราวมากมายของประเทศไทยและก็รู้สึกถึงคุณค่าเรื่องราวเหล่านั้นจริงๆแถมให้อีกเรื่องคือคนไทยสุภาพและใจดีนี่คือสิ่งที่เราประทับใจเกี่ยวกับประเทศไทยและคนไทยอันนี้โค้ชตุรกีฮะเออก็ค่อยๆเอาชนะใจ แฟนๆตุรกีรวมไปถึงมายังโค้ชด้วยวันนี้มาจนจะสุดปลายทางผมแค่บอกว่าเราทำได้จริงๆกับการได้รับคำชมที่รอที่สุดก็คือเป็นเจ้าภาพที่ดีที่สุดจากประธาน FIVB สิ่งนี้จะส่งผลต่อเราในอนาคตนะฮะในการจัดรายการเมเจอร์ใหญ่ๆแบบนี้อันนี้ผมดีใจจริงๆแล้วก็ต้องชื่นชมไปยังสี่ภาคสี่จังหวัดนะเชียงใหม่ภูเก็ตนครราชสีมาแล้วก็แบงคอกที่เข้าไปชมไปเชียร์กันทำให้ไม้ตายเพียงอย่างเดียวของเรามันถูกปรากฏต่อสายตาของชาวโลกสนามไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการอะไรนะคุณไปดูของฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์นี่เรียกว่าอลังการจริงสนามเขานะก็พูดถึงอนาคตนะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ในการสร้างสนามที่รองรับแฟนๆที่จะมีการจัดการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคตอีกเชื่อว่าเป็นหน้าเป็นตาได้ FIVB ก็มีการนะโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวไทยไปในเพจ Volleyball World อีกด้วยนะก็นำพาผู้เล่นอเมริกานะฮะไปท่องเที่ยวที่ปราสาทหินพนมวันผู้เล่นของอเมริกาก็ไปเล่นวอลเลย์บอลที่นั่นอันนี้เขาก็ถ่ายทำก่อนที่จะตกรอบไปนะสำหรับอเมริกาความยิ่งใหญ่ด้านสมบัติของชาตินะถูกส่งต่อไปยังสายตาของชาวโลกอย่างยิ่งใหญ่ในเพจ Volleyball World นะฮะหลายเรื่อง Amazing นะครับก็ประทับอกประทับใจไปตามๆกันว่าปราสาทหินบ้านค่อยก็มีเด้อยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้แห่มาเที่ยวแห่มาดูกันได้เชื่อว่ามีคนไม่ถูกใจเป็นแน่แท้สำหรับประเทศข้างบ้านอ่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่อยากแชร์ต่อกันนะครับว่าพวกเราทำได้แล้วกับคำว่าเจ้าภาพที่ดีที่สุดเท่าที่เคยจัดมาเอาละครับมาสรุปในเรื่องราวของวอลเลย์บอลหญิงรอบรองชนะเลิศมาดูกันว่าชาวเอเชียของเราจะสามารถฝ่าด่านตุรกีไปสู่รอบชิงได้หรือเปล่าเซตแรกคู่นี้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดนะครับไล่แลกกันแต้มต่อแต้มเลยญี่ปุ่นนี่เน้น speed เร็วก่อนนะฮะเน้นความหลากหลายเข้าสู้ปรับหยอดบ้างหลอกมือเซตบ้างฝั่งตุรกีก็ต้องพึ่งพาความหนักหน่วงของวากัสซึ่งเพื่อนร่วมทีมก็ส่งให้เขาหวดอย่างหนักหน่วงหลายๆครั้งนะได้ทีแทบจะจำพื้นเลยคะแนนเรียกได้ว่าเบียดกันเดือดๆเลยนะครับญี่ปุ่นก็พยายามตีอัดบล็อกบ้างตีให้ทัดนะฮะตีแล้วให้ผู้เล่นตุรกีต้องเสียดุลนะอย่างคาราคูดนี่หัวขมำไปหลายครั้งต้องตามล้วงบอลตลอดนะฮะเป๋ไปเป๋มาทั้งนี้ญี่ปุ่นก็ยังมีการบล็อกที่แข็งแกร่งและการป้องกันที่ยืดหยุ่นมากนะโดยเฉพาะการเล่นของโคจิมะเป็นการเซฟบอลที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ช่วยให้ญี่ปุ่นเนี่ยค่อยๆขึ้นนำไปญี่ปุ่นก็รักษาความเหนียวแน่นเนอะตั้งแต่กลางเซตเป็นต้นไปนะก็ทิ้งห่างคู่แข่งได้ประมาณห้าแต้มช่วงนั้นก็อิชิกาวะนะชิมามุระแล้วก็ไอริก็ผัดการทำแต้มตุรกีก็พยายามมากนะก็เน้นบอลไปที่วากัสแต่ยังขาดการประสานงานที่ดีฝั่งของญี่ปุ่นมีลูกเอสใส่ด้วยญี่ปุ่นก็เข้าสู่ set point ได้แล้วก็ปิดเซตนะไปที่ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ถือว่านี่คือฟอร์มที่ร้อนแรงที่สุดของญี่ปุ่นนัดหนึ่งเลยนะฮะใช้ทุกเม็ดทุกกลยุทธ์เพื่อปิดบอลของตุรกีได้อย่างเสร็จสรรพผมชอบนะผมชอบอย่างหนึ่งก็คือญี่ปุ่นจะแตกต่างจากเราตรงเสิร์ฟดีนะเสิร์ฟนี่เน้นแรง นะแล้วก็ไม่ค่อยหลุดด้วยนะวาดะนี่เสิร์ฟแรงเสิร์ฟดีมากคนหนึ่งแล้วก็เกมรับนะเวลาแก้บอลเสร็จวิ่งเข้ากับตำแหน่งนี่คือบอลระบบของจริงของญี่ปุ่นที่ไม่ได้กินเขาง่ายๆนะแต่เซตสองนี่ญี่ปุ่นหลุดหน่อยเซตสองกลับมาพ่ายแพ้ต่อตุรกีนะฮะตุรกีเอาคืนไปที่ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดพลิกกลับมาชนะได้ในเซตนี้คือเซตนี้เนี่ยญี่ปุ่นก็เริ่มด้วยความมั่นใจนะตัวบล็อกทำดีวาดะก็ทำแต้มได้คุมเกมรุกของวากัสได้ด้วยแต่อย่างไรก็ตามครับเวลาผ่านไปตุรกีก็เริ่มหลากหลายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นดุนดานะฮะตีบอลเร็วไม่ว่าจะเป็นคาราคูสซัดอย่างเด็ดขาดแล้ววากัสก็เริ่มที่จะหนีการประกบของญี่ปุ่นได้พวกเขาเร่งเครื่องอย่างแข็งแกร่งนะครับแม้ว่าวาดะและก็อากิโมโตะจะพยายามทำคะแนนแต่ก็สู้กับวากัสและเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ทำคะแนนไปถึงยี่สิบแต้มอย่างรวดเร็วและสุดท้ายก็เข้าสู่ช่วงท้ายนะฮะวากัสซัดอย่างเด็ดขาดปิดเซตไปด้วย ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด หลังจากนั้นรันยาวเลยครับสำหรับตุรกีเริ่มต้นด้วยวากัสที่ครองเกมและทำแต้มติดต่อกันนะฮะญี่ปุ่นนี่กว่าจะได้แต้มแรกก็มาจากข้อผิดพลาดของการเสิร์ฟของคู่ต่อสู้จากนั้นอิชิกาวะกับวาดะพยายามต่อสู้ฮะเพราะว่าเห็นข้อผิดพลาดของกูเนสกับวากัสนะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยมีโอกาสตีเสมอได้แต่ข้อผิดพลาดของอิชิกาวะในเวลาต่อมาก็ทำให้ตุรกีได้เปรียบต่อไปฝั่งของญี่ปุ่นนะฮะมีการทำพลาดโดยโยชิโนะนะครับแม้วาดะจะพยายามสู้แต่ก็ไม่เพียงพอต่อสถานการณ์ที่ตามหลังอยู่ระยะห่างถูกทิ้งไปเป็นสิบคะแนนนะฮะช่วงท้ายญี่ปุ่นก็พยายามอย่างหนักแล้วอย่างไรก็ตามการประสานงานที่ขาดหายไปในช่วงนั้นก็ทำให้ตุรกีเนี่ยปิดเซตโดยรวดเร็วกูเนสนะฮะจัดการไปด้วยความแม่นยำ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ตุรกีพลิกนำญี่ปุ่น สองหนึ่ง ทันทีเซตที่สี่นี่ญี่ปุ่นอุตส่าห์จะกลับมาได้นะผมช็อกแทนญี่ปุ่นจริงๆมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยทำได้ดีตลอดนะครับทั้งเซตครับ และช่วงท้ายนี่ฝั่งของตุรกีจะหลุดไปแล้วเอออย่างคาราคูดเนี่ยตีติดตีออกอะไรเงี้ยนะแต่หลังจากที่ญี่ปุ่นได้ set point ไปนะครับอันนี้ช็อกพวกเขาเลย set point เนี่ยนำไปตั้ง ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด นะควรที่จะจบได้แต่ญี่ปุ่นไปหลุดเองครับเริ่มตั้งแต่การเสิร์ฟออกตอนแรกก็เออยังยังเหลือแต้มอีกเยอะยังห่างอีกแล้วพอเปลี่ยนโมเมนตัมมาเรื่อยเนี่ยเขายกไปญี่ปุ่นโดนโดนหัวจำอ่ะสุดท้ายแล้วโดนพาไปดิวนะยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่ จากที่นำ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด ญี่ปุ่นสติหลุดเฉยฮะในช่วงท้ายเป็นแรงกดดันหรืออะไรไม่รู้ครับแต่ว่าตบออกไปเองนะสุดท้ายส่งให้ตุรกีเอาชนะไปได้แบบช็อกๆครับอันนี้แทบไม่น่าเชื่อเลยฮะตุรกีพลิกแซงชนะ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า หลังจากที่เดียวกันไปฮะเสียใจแทนญี่ปุ่นจริงๆนะแล้ววันนี้แฟนๆของญี่ปุ่นนะก็เข้ามาบวกกับแฟนๆไทยด้วยทำให้มันเนืองแน่นแต่ภาพรวมก็เรานั่นแหละที่เข้าไปดูกันเยอะนะซึ่งก็ได้รับคำชมเยอะเลยนะครับอย่างเช่นคอมเมนต์ว่าคนดูเยอะมากนะฮะนี่ฮะแฟนคลับที่ดีสุดแม้จะไม่ได้แข่งก็ตามนะแม้จะไม่ผ่านเข้ารอบอ่าเนี่ยพวกเขามีความกระตือรือร้นจริงๆเจ้าภาพน่าประทับใจมากนะฮะวันนี้เป็นอีกแมตช์ที่เราสร้างความประทับอกประทับใจนะตั้งแต่บ่ายสามครึ่งแต่แฟนๆเต็มสนามนะครับเอาปรบมือ แล้วก็เสียใจแทนญี่ปุ่นเอเชียของเราด้วยนะครับไปไม่ถึงฝั่งฝันก็เหลือลุ้นบราซิลอยู่นะจะผ่านด่านสำคัญได้หรือเปล่าเอาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนกับข่าวสารในวันนี้คิดเห็นเป็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยด้วยแล้วก็อย่าลืมครับวิเคราะห์พูดคุยเย็นนี้กับ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียของโหมดฟุตบอลกันบ้างวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า